สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมเกษตรผลครับเดินทางมาพบกับน้องแชมป์นะครับน้องแชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องแชมป์เป็นผู้ที่ทำข้าวโพดหวานนะครับส่งโรงงานก็ถือว่าเป็นมือโปรอันดับหนึ่งในเขตนี้นะครับอยากจะให้น้องแชมป์คุยเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งครับ
ครับพอใช้แล้ว4ตัวนี้นะครับฝักเม็ดเต็มฝักกับไม่มีหลอ
ครับ
สีได้น้ำหนักได้ฝักหนึ่งน้ำหนักโรงงานต้องการตามสเปคเลยครับ
ครับ
ไม่มีทิฏฐิ
ไม่มีที่ติเลยสีได้
ใช่โรงงานสีได้
สีได้เนื้อ
เนื้อแน่น
แน่น
สีสดหวาน
หวานนะ
สีเหลืองหวานแล้วก็ไม่มีหลอครับตามศัพท์ของคนไร่นะ
ไม่มีหลอ ครับ
ไม่มีหลอ
ไม่มีหลอนี่คือข้าวโพดหวานนะครับที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็จะเป็นตัวคีเวลจูริพัทยูริโกเอนโตและใบซันทำสีนะครับเพื่อให้สีเขียวสด
ใช่ จุลิพัฒน์ ครับผม เขียวสด
โรงงานต้องการนะ
ฝัก เปลือกไม่เหลืองไม่แห้งอะครับต้องทำสีให้มันเขียวๆไว้โรงงานบอกมาอย่างเงี้ย
เปลือกไม่เหลืองนะครับ ครับนะ
ครับ
แล้วพี่น้องที่ทำข้าวโพดหวานนะครับก็ให้ได้มั่นใจว่านี่คือผลงานของเรานะที่เกิดขึ้นนะครับเห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ครับ โห
โอเคเลยไหม
โอเคเลยครับประทับใจ
โอเคมั่นใจ
มั่นใจ 100%
ฝากพี่น้องคือสมาชิกหน่อยครับ
ฝากถึงนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ4ตัวนี้แล้วก็มีใบทันอีกตัวหนึ่งจูริพัฒน์ทีเวลยูริโกเอนโตไบซัน
ครับ ครับผม
ผ่านครับ
ผ่านนะครับเห็นแล้วพอใจเลย
พอใจเลยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณน้องแชมป์มากครับผมประเสริฐผลครับลาพี่น้องสมาชิกไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ